เอาละเราจะไปชมวิวกันนะครับ นี่
ระวังมือถือหล่นออกจากหน้าต่างเด้อ
ไปเลย
เอานี่แล้วนี่
ไปไหมโอ้
มาแล้ว
ไงแห้งต้อง
ซูมได้ไหมซูมได้ไหมโอ้
โอ้เขื่อนครับพี่น้องครับเขื่อนขุนด่านปาก
ขุนด่าน
ปราการชล
ชน ปราการชน
ปราการ
โอ้ โอ้โห
บ่เคยได้เบิ่งไฟกลางคืนด้วยกันโอ้นี่นี่มันมีกัน
เออนี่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 
ร้านตามสั่ง
ลายตัวละเนาะ
แห้งบ่แล้วครับ
งบแพงเราเขาขายให้อยู่ เออ
ในห้องคือบ่มีการน้ำร้อนแม่นบ่
เบอร์บ่มี อู้
เอามีเครื่องทำน้ำร้อนอยู่ดิ
ซูมไปครับซูมไป
อ๋อ
อยู่ห้องน้ำนั่น
ซูมไป
ในห้องน้ำครับ
โอ้โหชัดเจนเลยครับ
ได้ได้เพื่อน
ตอนนี้เราก็
ต้มมาม่าไหม
นี่ถ้าเราจะไปสันเขื่อนก็ขึ้นนี่ซ้ายมือ
แค่แล้วแต่น้ำต้มมันก็สุก
เออเรากำลังมุ่งหน้าไป
อันนี้ก็ปิด มันเปิดปิด
เขาปิดเขาบ่ให้ขึ้นโอ้ได้ได้แต่ชมครับเขาไม่ให้ขึ้น
แดงเสือเขามัน
โอ้
ยาม
เอาต้อง
เป็นยามนี่ก็แก้เขาบ่ได้เลยผมบอกอีก
ต้องหาเวลามาชมครับโอ้นู่นนู่นนู่น เออไฟแสงสีคุณ
อ้าวพี่เราของ
โอ้มีงานตัวนี้
เอาละ
งานยังนี่
เอาแล้ว
เอองานขายของนี่แหละ
นี่นี่มองนี่มองจอดถ่ายรูป
เออถนนคนเดินเนี่ยแหละโอ้นี่ดิ
เออเห็นผิวหน้าบ่ถ่ายรูปเบิ้งมองมีผิวหน้า
โอ้
ได้ยินเสียงน้ำตกครับสไลเดอร์ลงมา
โอ้โห
โอ้ใสดีหน่อยสองร้อยโอ้ ซูมเบิ้งซูมซูม
ซูมซูมซูม
ในสนอนุ่งขึ้นไปโบกเมืองเพื่อน
ซูมครับซูม
โอ้ขอบใจ
ปึ๊บ
มีดูสายน้ำข้างล่าง เขามาเล่นไหนได้คอยพยายาม
ไม่ที่ขีด
มันเคลื่อนมันเคลื่อน
ผมสิไหลลง
หืม
ไหลลงไปน้ำ
เจ้าฝางว่าเกษตร
พอเราเจ็บทาน
โอ้ฟังเสียงน้ำไหลครับ
อ้อมมานี้อ้อม
ยามกลางคืนครับ
ตรงนั้นมันมันโมเมนตลาดนัดไฟแต่งซื้อไฟซุ้มไฟซุ้มซุ้มไฟแต่ง
ไปชมกันต่อ อ๋อเป็นซุ้มซุ้ม นี่ครับ ก็น่าจะ เป็นสถานที่ ขายของ
อิน
จุดเช็คอิน
เราจะอยู่เทอมตรงนี้นะครับ
ไป
จะกลับแล้วนะจะกลับแล้ว
เอาจากการแล้ววะ
เราจะเข้าหมู่บ้านนะหมู่บ้านทะลุไปอีกเส้นหนึ่งกับ
อ๋อเป็นหมู่บ้านปะ
นครนายกเลี้ยวขวาจะกลับนครนายก
อ๋อตอนนี้เรา
จะเป็นอีกเส้นหนึ่งเป็นตัววี
เราเราเรากลับแล้วนะครับ แค่นี้แหละครับ
มันเป็นตัววี
น้ำตาไหลแล้ววะ